คัญที่สุดเลยเอามาทำไม เอามาทำไม สวัสดีครับขอต้อนรับผู้ชมเข้าสู่รายการสาระยามเช้าในช่วงของเอาชีวิตรอดซีซั่นที่ 11 EP ที่ 55 กันแล้วนั่นเองนะ ถูกปะ น่าจะถูกนะ <laughs> เป็นคนที่จำ EP ไม่ได้สักครั้งเลยทีเดียวนะ โดยในวันนี้นะฮะก็ต้องบอกเลยว่าเราก็เล่นกันมาเกินครึ่งร้อย EP กันไปแล้วเนี่ยนะฮะ จริงๆก็ต้องบอกว่าเกินไปนานแล้วด้วยนะฮะ EP ที่ 55 แล้วอ่ะเนาะโดยประมาณนะ โดยในวันนี้นะฮะสิ่งที่เราจะมาทำก็คือเราควรจะมีชุดเกราะดีๆได้แล้วป้าอ่ะไม่ใช่อันนี้ชุดเกราะมานะไม่ใช่ชุดเกราะคนสิชุดเกราะ สภาพนะ สภาพคือแบบโอ้โหไม่ไหวจะทนอะไรอย่างงี้เนาะเป็นชุดเกราะเหล็กเหล็กไม่พอนะฮะใกล้พังด้วยนะแล้วหมวกก็พังไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยนะฮะ ในวันนี้เนี่ยเนื่องจากว่าอุปกรณ์เพชรอะไรเราก็มีค่อนข้างดีระดับหนึ่งแล้วใช่ไหมก็ จำไม่ได้เหมือนกันคือต้องบอกก่อนนะครับว่าแมปนี้เราเล่นกันมาหลายปีแล้วอะนะดังนั้นเราก็จำไม่ได้เหมือนกันว่าที่มาของไอ้ดาบพวกนี้เนี่ยนะฮะเราสะสมกันมาตั้งแต่เมื่อไหร่ <laughs> จำไม่ได้จริงๆนะฮะก็คือค่อยๆตีไปตีไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ลืมไงเป็นคนตีเองแล้วก็ลืมเองว่าอ๋อเราเคยตีอันนี้ไปนะอะไรอย่างเงี้ยทุกวันนี้ก็คือมีอุปกรณ์ดีๆใช้โดยที่ไม่รู้ว่าที่มามันคืออะไร <laughs> นะแต่ว่าอุปกรณ์เราอะดีแล้วนะฮะแต่ว่าสิ่งที่ยังไม่ดีนั่นก็คือชุดเกราะไงดูดิชุดเกราะยังแบบกระจอกดอกด้อยอยู่เลย <laughs> คืออะไรเนี่ยภาษา ในวันนี้นะฮะเราจะมายังไม่ทำนะครับเพราะดูเลเวลซะก่อน ขึ้นมาทีไรไม่มีข้อมูลที่ได้สักอย่างเลยนะเลเวลซะก่อน 20 นะฮะมันเป็นไปไม่ได้นะคือเลเวลมันต่ำเกินไปนั่นเองนะฮะมันยังไม่เพียงพอนะในการที่เราจะเอาไว้ในการ ตี enchant นะฮะให้ครบชุดนั่นเองนะเดี๋ยววันนี้นะฮะเราจะมาปั๊มเลเวลกันนะเป็น EP สบายๆกันก่อนนะก่อนที่เดี๋ยวหลังจากนี้ไปเนี่ยนะต้องบอกเลยว่าหลังจากมีชุดเกราะปุ๊บนะการผจญภัยของเราจะกำลังจะกลับมาเริ่มต้นอีกครั้งนั่นเองนะ จะไปผจญภัยที่ไหนเดี๋ยวรอติดตามชมกันนั่นเองนะฮะส่วนไอ้ม้าตัวนี้มันไม่เคยอยู่กับที่เลยนะอ่ะโอเคดังนั้นแล้วเดี๋ยววันนี้นะฮะอย่างที่บอกไปเนาะวันนี้เราจะมาปั๊ม เลเวลกันนั่นเองนะเดี๋ยวมาติดตามชมว่าจะเป็นอย่างไรนะแล้วเสร็จแล้วเราก็ติดในนี้นะฮะ เก่ง <laughs> มีความแบบอวยตัวเองนิดนึงอะไรอย่างงี้นะฮะอวยไม่ค่อยเยอะด้วยนะ เนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยเราก็มี ไอ้เจ้าหมอนี่อยู่นะฮะมีไผ่ใช่ไหมหรืออ้อยหรืออะไรสักอย่าง something like that นะฮะมีอยู่จำนวนเยอะเลยนะฮะเราก็ได้ดองเอาไว้มานานพอสมควรนะดังนั้นแล้วเดี๋ยววันนี้ไอ้สิ่งที่ดองไว้เราจะมาใช้งานกันนั่นเองโดยเราจะไปเปลี่ยนมันเป็น EXP นะโดยที่อันนี้มี mending อุ้ยมี mending ทั้งหมดเลยอุ้ยเลิศมากครับเป็นอุปกรณ์ที่ดีเลยขนาดนี้นะ รู้สึกขอบคุณตัวเองที่ตั้งใจตีของมาตั้งแต่ตอนนั้นนะฮะสะสมกันมาน่าจะยาวนานแหละนะก็อย่างที่บอกไปว่าลืมไปแล้วเหมือนกันว่าอุปกรณ์พวกนี้มีที่มาจากอะไรนะ <laughs> ลืมไปหมดแล้ว เพราะว่าแบบผ่านมาหลายปีแล้ว แบบนี้ก็น่าจะเล่นมาประมาณ2ปีกว่าแล้วนะฮะ ก็ลืมไปหมดแล้วนั่นเอง เก่งไหม เป็นคนเล่นเองลืมเองนะ คุณผู้ชมก็บอก ฉันเป็นคนดู ฉันไม่ลืมกว่าหรอ อะไรอย่างงี้นะ นะ คุณผู้ชม ถ้าจำกันได้ก็บอกด้วยนะฮะ ซึ่ง ก็คิดว่าตัวเองก็น่าจะทำตอนหลังไมค์นั่นแหละนะ ก็คงไม่ได้ออกมาออกอากาศนะฮะ ก็คุณผู้ชมก็อาจจะไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> สรุปก็คือไม่มีใครรู้นะครับว่าอุปกรณ์มาจากไหน เลิศนะ เป็นคนยังไงเนี่ย ทำอุปกรณ์แล้วลืมที่มานะฮะ เลิศไหม เลิศไหม เลิศกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะคุณผู้ชม อ่ะ โอเค เดี๋ยว วันนี้นะฮะ ก็ต้องบอกเลยว่าเป็น EP สบายๆ EP หนึ่งนะฮะ ปกติเราจะแบบเคร่งเครียดอะไรอย่างงี้ใช่ไหม สร้างฟาร์ม โอ้ยเหนื่อยจังเลยอะไรอย่างงี้นะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราก็มาสบายๆกันนั่นเองนะ มาปั๊มเลเวล ถึงแม้เลเวลจะได้น้อยก็ตามมา เพราะเราซ่อมอุปกรณ์อยู่ เนาะ เราต้องการเอาเลเวลจะมาซ่อมอุปกรณ์ทำแมวอะไร ต้องการเลเวลมาซ่อมอุปกรณ์ทำไม งงตัวเองแล้วนะฮะ แต่ว่าก็ได้ Emerald มานะฮะ เดี๋ยวเราก็เอาไว้ลงไว้แลกกรุบกรุบกรุบกริบกริบอะไรอย่างงี้นะ เห็นไหมเนี่ย ถ้าเราไม่เอาไปใส่อุปกรณ์นะ เห็นไหมป่านนี้เลเวลก็ได้เยอะแล้วฮะ ไม่แน่อาจจะถึง 30 แล้วก็เป็นไปได้นะ ก็ ทำอะไรอยู่ไม่รู้นะ <laughs> งงอีกแล้ว ยึบอึบคือวันนี้เนี่ยนะฮะ เป้าหมายของเราก็คือต้องเลเวล 39 นั่นเองนะ จริงๆแล้วไม่จำเป็นต้องเลเวล 39 ก็ได้ เพราะว่าจริงๆเราซื้อ Enchant มานะ เราเอามาตีเองก็ทำได้เช่นกันนะ แต่ว่าด้วยการที่เราใช้โต๊ะ Enchant มันจะได้ Enchant มาก่อนเลยอะไรอย่างงี้นะ เป็นต้นทุนให้อะไรอย่างงี้นะ แล้วก็หลังจากนั้นเราค่อยนำไปตีเสริมเติมแต่งอะไรอย่างเงี้ย มันก็คุ้มค่าเหมือนกันนะ คือมันคุ้มค่าในแต่ละแบบนั่นเองนะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวหลังจากนี้ไปนะฮะ จะเข้าสู่คอนเซปต์ที่เราจะไปเที่ยวกันนั่นเองนะ ไปเที่ยวต่างพิภพ โอ้โห พูดซะขนาดนี้นะฮะ แน่นอนว่าจะเป็นที่ไหนไปไม่ได้เลยนั่นเองนะ ไปเที่ยวต่างพิภพขนาดนี้นะฮะ คุณผู้ชมก็น่าจะเดาๆได้แล้ว ก็ว่าทำไมไม่รับ ก็ว่าทำไมไม่รับ อ๋อ ใส่เป็น sugar cane ไปเลย ใส่ของ original ลงไปเลยทีเดียวนะคุณผู้ชม มันก็เลยไม่ได้ ก็งงว่าทำไมมันไม่ได้เนาะ เมานะฮะ โอเค มาเถอะ มาเถอะ มาแลกกันดีกว่านะฮะ มาซื้อช้อปปิ้งกันกรุบกรุบกริบกริบ <laughs> เลเวลวันนี้จะถึงไหมนะฮะ อีกตั้ง 10 เลเวลนะฮะ ถ้าไม่พอนะ ไม่พอเราก็มีวิธีการลัดอยู่ต่างๆนานามากมายเลยนะ จริงๆเรามีวิธีการลัดเยอะนะ ทั้งในส่วนของการฆ่าสัตว์เองนะ ถึงแม้จะดูโหดร้ายไปหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรนะฮะ สัตว์เรามีเยอะนะ ทั้งการล่าสัตว์เอ่ยนะฮะ รวมไปถึงว่า โอ้ คุณผู้ชมฮะ เราจะไม่ตัดการออกอากาศในส่วนนี้ไปนะฮะ อยู่ดีฟ้าก็ผ่าแบบน่ากลัวมากเลยทีเดียวนะคุณผู้ชม น่ากลัวมากนะ ช่วงนี้สภาพอากาศแปรปรวนเนาะในหลายๆพื้นที่อะนะ ไม่แน่ใจว่าช่วงนี้หรือเปล่า หมายถึงว่าช่วงที่อัดคลิปอะ สภาพอากาศแปรปรวนในหลายพื้นที่เลยทีเดียวนะ หลายจังหวัดก็หนักอยู่พอสมควรนะฮะ อ่ะ โอเคครับ ดังนั้นไปนะ มันเป็น No White อะ แล้วเราจะได้สมุด Enchant ดีๆปะ Sharpness 3 ไม่เอาอ่ะ infi เหรอ ก็ได้อยู่ โอเค งั้นก็แลกกับตัวนี้แล้วกัน <laughs> มีการเลือกอะไรอย่างเงี้ยด้วยนะ นะ ซึ่งก็อย่างที่บอกไปนะเราก็มีวิธีลัด เมื่อกี้เราพูดถึงไหนอะลืมไปเลยนะฮะ คือเราก็มีวิธีลัดอยู่เนาะ ฆ่าสัตว์เราก็มีสัตว์ไว้เยอะแยะใช่ป่ะ เราเลี้ยงไว้เยอะมากนะตั้งแต่ EP แบบแรกๆเลยนะ เลี้ยงมากี่ปีจำนวนสัตว์ก็อย่างเท่าเดิมนั่นเองนะ ไม่มีใครไปจัดการกับมันด้วยนะ ใช่ป่ะ เดี๋ยวเราก็อาจจะได้จัดการกันในวันนี้นั่นแหละนะ แต่ว่าก่อนอื่นนะเราก็ต้องใช้ทรัพยากรธรรมชาติก่อนใช่ไหม นะ จะไปฆ่าสัตว์เลยทันทีมันก็ดูโหดร้ายไปหน่อยนะ แต่ถึงแม้เราจะไม่แคร์ก็ตาม <laughs> แต่ละฟังดูเป็นคนแย่ไปเลยเนาะ ไม่ดีไม่ดีนะคะ ไม่พูดดีกว่านะ ฆ่าสัตว์เหรอ อุ๊ยทำไมโหดร้ายจังเลย <laughs> แหมแหม เมื่อกี้นี่หูพูดเอาพูดเอาจะฆ่าจะฆ่า เปลี่ยนไวจริงๆนะ โอเค ก็ได้ อ่ะ ไปนอนกันก่อนนะฮะ ก่อนที่แฟนทอมจะเกิดนั่นเองนะ อ๋อ ใช่นะฮะ นอกจากที่หลังจากนี้ไปเราจะเริ่มผจญภัย เราต้องบอกเลยนะฮะว่าปีนี้นะ เรามีแผนนะฮะ ทั้งปีเลยนะ ว่าจะเป็นปีแห่งการผจญภัยนั่นเองนะ ปีแห่งการผจญภัยจะไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างนะฮะ เดี๋ยวรอติดตามชมกันได้เลยนะ เราจะไปในหลากหลายพื้นที่นะฮะ ไปสำรวจโลกกว้างกว่า กว้างกว่า ไว้ โลกกว้างกัน แล้วก็ ที่วางแผนเอาไว้นะ ในส่วนของปีหน้าจะเริ่มกลับมาสร้างเป็นฟาร์มอะไรอย่างงี้นะฮะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเองนะฮะ กำหนดการก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงกันเกิดขึ้นได้นะ มันก็แล้วแต่ความเหมาะสมอีกทีนึงนะฮะ ต้องดูระยะเวลาด้วยเนาะ ซึ่งไม่แน่เหมือนกันนะฮะว่าเราอาจจะ เหนื่อยอะ พูดถึงไหนนะ ไม่แน่นะฮะ เราอาจจะแบบเล่นสลับกันก็เป็นไปได้นะ เพื่อไม่ให้เสียบรรยากาศ เพื่อไม่ให้เบื่ออะไรอย่างงี้เนาะ ใช่นะ โอเค แลกกระดาษกันต่อไปนะฮะ เลเวลก็ยัง26อยู่นะ ไม่คืบหน้าเลย แม่ ไม่คืบหน้าเลยนะ โธ่เอ๋ย ปัดโธ่ปะทางกะละมังดังแด้ <laughs> พูดอะไรอะ <laughs> นั่นน่ะสิ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามันจะลดราคาให้เราเปล่า ไม่ลดด้วยนะประเด็น ทำไมโหดร้ายจังเลยอ่ะ เฮ้ยวิเลจ ทำไมเธอโหดร้ายจังเลย แล้วก็ในอนาคตนะฮะ เรามีแผนจะขยายฟาร์มนี้ต่อนะ จะมีในส่วนของ farmer งอกขึ้นมานั่นเองนะ เราจะได้แบบ มี farmer ใช้อะไรอย่างงี้นะฮะ มีไว้ใช้งานอะไรอย่างงี้เนาะ farmer ก็จะได้แบบแลกอาหารกรุบกรุบกริบกริบได้อะไรอย่างงี้นะ หรือว่าเราอาจจะมีตัวอื่นเพิ่มขึ้นมาในอนาคตก็เป็นไปได้เช่นกันนะฮะ ก็ต้องรอติดตามชมกันนะว่าจะมีตัวอะไรงอกขึ้นมานั่นเองนะ โอ้โห ใช้คำว่างอกกันเลยทีเดียวคุณผู้ชม โอเค มาแลกอีกนิดนึงนะฮะ อีกกรุบกริบนิดหน่อยนิดหน่อย นะ เราต้องการเลเวลมากๆเลย โอเค กระดาษเหลือก็เก็บเอาไว้นะฮะ แม่เลเวลมันยังไม่พอสักทีอะคุณผู้ชม ทำยังไงดี วิธีง่ายๆนะ เรามาดูฝั่งนี้กันซิว่าฝั่งนี้ทำงานอะไรกันบ้าง ทำไมเธอรู้สึกหัวล้านแปลกๆหรือเปล่า มันก็หัวล้านอยู่แล้วเนาะ <laughs> ทำไมรู้สึกหัวล้านแปลกๆอันเนี้ยเป็นการแลกที่ไม่คุ้มที่สุดเลยนะเป็นการเอา diamond มาแลก emerald โห บ้าไปแล้วแต่เอาจริงๆก็ต้องยอมรับนะฮะว่าในธรรมชาติเนี่ย emerald มันหายากกว่าอันนี้ก็ต้องยอมรับความจริงนะแต่ว่ามันไม่คุ้มไงโอ้แพงนะแพงแพงมากๆเลยเนาะโอเคใช่เรายังมีอีกสิ่งหนึ่งที่สามารถนำมาแลกได้เหล็กไง ใช่เรามี toolsmith ตั้งเยอะแยะเราตั้งใจจะเอา toolsmith มาแลกเหล็ก ลืม <laughs> แลกแต่กระดาษนะดังนั้นแล้วนะฮะเราไปที่ฟาร์มเหล็กของเรานะฮะที่แบบ มีเหล็กอยู่มากมายมหาศาล1,700,000กันเลยทีเดียวนะฮะเดี๋ยวเราแวะพาคุณผู้ชมไปอัปเดตสักหน่อยนะว่ามีเหล็กอยู่ในนี้เท่าไหร่นะฮะมาดูกันดีกว่าเนาะว่าเหล็กตอนนี้คืบหน้าไปถึงไหนกันแล้วนะฮะลงไปอย่างนี้เลยนะฮะเทือกเจ็บกันเลยทีเดียวนะอ้าวเหล็กยังไม่ถึงไหนเลยเหรอ อันนี้ฟาร์มอะไรอ๋อไม่ใช่ นี่เห็นไหมเป็นไงเยอะวะเยอะวะ เยอะนะคุณผู้ชม เป็นไงคุณผู้ชมนี่ก็คือผลจากการสะสมของเรานะฮะเก็บสะสมมันเองนะหมักหมม <laughs> ฟังดูไม่ค่อยดีเนาะหมักหมมกันมานะฮะก็เต็มไปแล้วแถวใหญ่นะฮะกับอีกนิดนึงแล้วนะกำลังขึ้นแถวที่2นะฮะซึ่ง ชาตินี้ก็ไม่น่าเต็ม <laughs> ดูจากสภาพนะก็ผ่านมาแบบนานเหมือนกันนะ20กว่า EP อะยังได้แค่แบบ ตีเป็นประมาณ10 EP ได้1แถวอะ โอ้กว่าจะเต็มก็คงไม่เต็มนั่นเองนะฮะก็ต้องบอกเลยว่าเล่นแบบนี้จบก็คิดว่าน่าจะไม่เต็มนะฮะสำหรับฟาร์มนี้นะฮะ แหมเหล็กมันก็ไม่ได้จะหาง่ายอะไรขนาดนั้นใช่ไหม นะก็ทำใจกันต่อไปนะแต่จริงๆแค่นี้เหล็กก็แบบเหลือกินเหลือใช้แล้วนะคือเราทำชุดเกราะเหล็กเล่นได้เลยอะไรอย่างเงี้ยนะ <laughs> เหนื่อยพูดจนเหนื่อยนั่นเองนะคุณผู้ชมโอเคเรามาแลกเหล็กกันต่อเลยใช่พูดถูกแล้ว เรามาแลก Emerald กันต่อนะได้เลเวลเยอะนะไอ้ดี โอ้โห รู้สึกได้เยอะอยู่คุ้มอยู่ อุ้ยเลเวล30อย่างรวดเร็วกันเลยดีเดียวคิดว่าวันนี้เนี่ยเราน่าจะได้ enchant นะฮะกรุบกริบได้ครบเลยนะโอเคแม่พวกกระจอก <laughs> กลับมาใหม่นะฮะคือ1วันมาแลกได้2ครั้งใช่ไหมก็กลับมาใหม่นะฮะหลังจากแลกเสร็จก็กลับมาได้นะฮะแต่ว่าหลังจากแลกรอบนี้เสร็จไปก็ไม่ต้องกลับมาแล้วเพราะว่ามันจะแลกไม่ได้แล้วนั่นเองนะเพราะว่ามันแลกได้แค่2ครั้งต่อวันเท่านั้นนะฮะมันจะเติมสต็อก2วันต่อครั้ง2ครั้งต่อวัน2วันต่อครั้งอันนี้ก็เกินไปนะ อย่างนี้ไม่ต้องทำมาค้าขายกันแล้วอะไรอย่างนั้นอ่ะนะโอเค ถึงไหนละเลเวล33อะแต่มันก็ยังไม่เพียงพออยู่ดีนะฮะเสียงเริ่มเพี้ยนแล้วนะ <laughs> เสียงเริ่มสูงนะดังนั้นแล้วเนี่ยมันมีอีกสิ่งหนึ่งที่สามารถทำได้นะฮะซึ่งนั่นก็คือการมาแลกกับเคริกนั่นเองนะฮะวันนี้ต้องเรียกได้เลยนะฮะว่ามาเปิดประสบการณ์การแลกสินค้ากับ Villager นั่นเองนะ โอเคนะฮะทุกตัวราคาเท่ากันเป๊ะเลยนะฮะ <laughs> เลิศโอเคนะดังนั้นแล้วสิ่งที่มีประโยชน์ที่สุดก็คือการแลกredstone นั่นเองนะแลกในสิ่งที่มีประโยชน์ที่สุดเนาะทองเหรอแพงไม่เอานะฮะพอ bye bye โอเคนะฮะเราก็มาแลกเนี่ยแหละนะฮะ redstone ซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นสิ่งที่มีคุณค่าระดับหนึ่งกันเลยนะฮะโอ้โหเอา emerald มาเผาผลาญทิ้งเล่นหมดเลยนะเลิศมากโอเคนะฮะเลเวลรู้สึกว่ามีความเป็นไปได้อยู่นะฮะที่จะไปถึงใฝ่ฝันของเรานะมาติดตามชมกันนะจะไปถึงจริงๆหรือเปล่านะหรือว่าเป็นเพียงแค่มโนฝันโห รู้สึกแต่ละวันนี้ก็ใช้คำแปลกๆขึ้นทุกวันนะฮะคุณผู้ชมดังนั้นเราก็ทำใจนิดนึงนะ เล emerald ที่ฉันอุตส่าห์แลกมากำลังจะหายไปในพริบตานะคุณผู้ชม นี่ไงแม้ถึงเลเวล39แล้วนะฮะคิดว่าถึงนะ ถึงปะเฮ้ยอีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึง อีกนิดนึง อีกนิดนึงโอ้โห ถึงไปที่เรียบร้อยนะดังนั้นแล้ววันนี้นะฮะก็ต้องบอกเลยว่าขอแสดงความยินดีกับคุณผู้ชมด้วยนะฮะเราจะได้ทำชุดเกราะ diamond กันแล้วนะในวันนี้นั่นเองนะแบบ full set เลยนะจริงๆถ้าเป็นไปได้ก็อยากได้เพิ่มอีกสัก3เลเวลอ่ะจะได้เอาไปแบบ เอาไปเขาเรียกว่าอะไรนะเอาไปไอ้นั่นอะอะไรอะเรียกว่าอะไรนะ อยากได้อีกสัก3เลเวลอ๋อใช่เราจะได้ทำนี่ไงขวานนะครับขวานยังเป็นขวานเหล็กกระจอกกระจอกอยู่นะฮะอีกนิดนึงเนี่ยถ้าได้อีกสัก3เลเวลนะเดี๋ยวเราจะได้ทำขวานดีๆกันแล้วซึ่งนะคุณผู้ชมเมื่อกี้ก็เห็นเนาะมันมีให้แลกเนื้อเน่าซึ่งก็อย่างที่บอกไปเมื่อ EP ประมาณ40 กว่าๆเนี่ยนะฮะเราเคย บอกเอาไว้แล้วนะว่าที่เราตัดสินใจทำฟาร์มซอมบี้เนี่ยนะฮะก็เพื่องานนี้โดยเฉพาะเลยนะนั่นก็คือการนำมาแลกกับวิลเลจเจอร์ดังนั้นแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราลงไปหาซอมบี้ข้างล่างกันสักครู่นึงนะฮะซึ่งก็ลงกันแบบบาดเจ็บสาหัสกันเลยทีเดียวนะคุณผู้ชมเห็นไหมเลือดแบบจะหายตายจากกันไปแล้วนะโอเคเนาะเดินดีๆแล้วกันนะฮะระวังระวังนะ <laughs> เดี๋ยวเลือดจะลดไปมากกว่านี้ และนี่นะฮะก็เป็นถ้ำโบราณหรอไม่ขนาดนั้นนะฮะเป็นถ้ำที่เราเคยได้มาทำกันนะฮะแล้วก็น่าจะลืมกันไปแล้วด้วยแหละนะฮะนี่ก็เป็นสิ่งที่เราสะสมกันมาอย่างช้านานนั่นเองนะอ๋อขนาดนี้เลยเหรอโห คือ หลังจากที่สร้างฟาร์มนี้เสร็จไปมันก็มีช่วงหนึ่งที่เรามาแบบยืน AFK ทิ้งไว้อะไรเงี้ยระหว่างทำงานไปด้วยใช่ไหมก็เปิดเกมแล้วก็ยืน AFK ทิ้งไว้เงี้ยเนี่ยแหละนะฮะก็ต้อง ตกใจเหมือนกันนะกับจำนวนเนื้อซอมบี้ที่ได้มาก็ถือว่าเยอะมากๆเลยนะฮะดังนั้นแล้วเนี่ยวันนี้ก็คือต้องบอกกันเลยว่าเรามีทรัพยากรมากมายเหลือเฟือนะมากมายก่ายกองเนาะในการที่เราจะทำชุด enchant ดีได้สักชุดหนึ่งกันเลยทีเดียวนะ ดังนั้นแล้วเดี๋ยววันนี้ บอกเลยนะว่าสนุกแน่นอนนะฮะสำหรับการทำชุดเกราะ diamond นะเป็นการแลกสินค้าที่แบบสนุกที่สุดตั้งแต่เกิดมาเลยทีเดียวนะหมายถึงว่าเกิดมาในโลกนี้นะ ในถึงโลกซีซั่น11นั่นเอง <laughs> นะ มาคุณผู้ชมนะฮะก่อนที่มันจะขึ้นวันใหม่นะก่อนที่มันจะ restock สินค้านะฮะเราต้องรีบมาแลกกันก่อนเพราะว่าหลังจากที่ขึ้นวันใหม่ปุ๊บนะฮะมันจะ restock สินค้านั่นก็หมายความว่าเราก็สามารถแลกเพิ่มได้นั่นเองนะ ดังนั้นแล้ววันนี้ต้องรีบนะฮะต้องรีบเก็บกำไรไว้ก่อนนะโอ้โหเนื้อซอมบี้ทำไมแลกได้น้อยจังเลยอะ ได้น้อยมากดูเลเวลแทบไม่ขึ้นเลยนะแล้วเรามีเนื้อซอมบี้ตั้งเยอะอะโอ้โหแทบไม่ขึ้นเลยนี่คุ้มปะเนี่ย ถามจริงนี่คือคุ้มแล้วหรอโอเคอ่ะเลเวล40นะคุณผู้ชมเราต้องการทั้งหมด42นะเดี๋ยวมาดูกันว่าจะถึงไหมนะมาติดตามชมกันเลยนะ <laughs> มันจะนอนนะเราก็พยายามขัดขวางการนอนมันอยู่นะครับรู้สึก <laughs> เป็นคนดีเหลือเกินอ่ะใช่ไหมคุณผู้ชมรู้สึกเหมือนกันเนาะเป็นคนดีคนดี <laughs> นะ อ่ะคุณผู้ชมนะฮะเรามาแลกกันอย่างมันเมากันเลยทีเดียวนะฮะโอ้โหเราต้องเรียกได้ว่าเสพติดกับการแลก villager กันเลยทีเดียวนะวันนี้นะจะนอนเหรอไม่ให้นอนหรอกเป็นไงเป็นคนดีนะจะนอนเหรอไม่ให้นอนหรอกมาขายของกันเถอะมาเล่นพ่อแม่ลูกไม่ใช่เดี๋ยวพ่อแม่ลูกเกี่ยวอะไรก่อนนะ เนาะไม่เกี่ยว <laughs> ไม่เกี่ยวอะไรเลยนะจริงๆแล้วเนี่ยเมื่อเรานะฮะปลดล็อกไอ้เจ้า cleric หรือว่านักบวชตัวนี้เนี่ยนะฮะจะไปถึงเลเวลสุดท้ายนะฮะมันจะมีสิ่งหนึ่งที่สามารถแลกได้นั่นก็คือขวด enchant นั่นเองนะเป็นขวดที่แบบปั๊มเลเวลได้ภายในระยะเวลาอันสั้นนั่นเองนะก็ถือได้ว่าเป็นสินค้าที่ดีพอสมควรเลยนะเพราะว่าจะทำให้เลเวลเนี่ยขึ้นมาได้อย่างรวดเร็วนะตามที่ต้องการเลยนั่นเองนะก็แค่ปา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 อะไรอย่างเงี้ยเนาะ อ่ะคุณผู้ชมนะเรามาต่อกันอีกนิดนึงแล้วกันนะเรากำลังจะได้เลเวลตามที่ต้องการแล้วนั่นเองนะฮะดังนั้นแล้วเดี๋ยวมาแลกกันอีกสักนิดนึงนะแหมอย่าเพิ่งไปนอนดีมาเล่นด้วยกันก่อนมาเล่นด้วยกันก่อนแล้ว ไอ้เจ้าหนูนี่นะ มาเล่นด้วยกันก่อนก็ไม่เล่นนะไอ้พวกนี้โอเคก็ได้นะมาเล่นด้วยกันก่อนแล้วเนี่ยอุตส่าห์ทำให้แบบเลเวลของเธอสูงขึ้นกำลังให้เธอเนี่ยเป็นแบบเขาเรียกว่าเป็น villager ป้ายทองอะไรอย่างงี้นะ มีการหันคอแบบน่ากลัวด้วยแฮะ <laughs> ยังไงก็ไม่รู้แฮะโอเคนะนอนแทนซะงั้นนะแล้วเราก็ ติดเข้ามาในกรงของ villager ไปที่เรียบร้อยนะเรากลายเป็น villager ไปแล้วนั่นเองนะเราสลับร่างกันนั่นเองนะ โอเคเดี๋ยวเรานอนกันก่อนแล้วกันนะฮะแล้วก็ตื่นเลยแล้วกันนอน อันนี้เสียงกรนหรืออะไร <laughs> ทำไมน่ากลัวอย่างนี้นะคุณผู้ชมเริ่มกลัวแล้วแหละนะกลัวกันหรือเปล่า ไม่กลัวหรอกเนาะโอ้ยสงสารน้องอยากออกฮะแต่ก็ไม่ออกไม่ให้ออกหรอก <laughs> หัวเราะได้น่ากลัวจริงๆนะบอกเลย นี่แต่ไหนๆก็แล้วนะฮะเนื้อเน่าเรายังเหลือนะฮะดังนั้นแล้วตัวไหนรับเนื้อเน่าบ้างจ้า รับเนื้อเน่าไหมจ้า รับเหรอจ้ามาเลยจ้านะฮะเลเวล42ไปแล้วนั่นเองนะดังนั้นแล้วเนี่ยเดี๋ยวมาเลยแล้วกันนะฮะสำหรับการอุปกรณ์ diamond แต่ปัญหาก็คือ <laughs> ลืมว่า diamond มีพอหรือเปล่า <laughs> กะจะคิดอย่างเดียวนั้นก็คือฉันจะเก็บเลเวลก่อนนะแล้วค่อยทำอุปกรณ์ลืมไปเลยว่าลืมดูนะว่า diamond อ่ะมีหรือเปล่าเดี๋ยวไปเช็คกันก่อนนะฮะส่วนลาวาตรงนั้นก็ไม่คิดจะอุดนะฮะเพราะว่ามันก็รู้สึกสวยงามดีอะไรอย่างงี้นะมีความแบบ มีสะพานอะไรอย่างงี้นะสะพานข้ามลาวานะฮะพลาดนิดเดียวก็คือเสียชีวิตเลยอะไรอย่างงี้นะมันก็ดูดีไปอีกแบบอะไรอย่างงี้ ดังนั้นแล้วก็เลยไม่อุดมันนั่นเองนะโอเคมาเดี๋ยวมาดู diamond กันก่อนมีหรือเปล่า <laughs> เฮ้ย เอาจริงดิ ฮัลโหล อันนี้เป็น silk touch diamond ที่แตกแล้วมีไหม มี7อันโอ้โหขอบคุณพระเจ้าสวรรค์ กระมังตั้งทอด โอ้ กระมังตั้งทอดคืออะไร อันนี้อะไรไม่มีอะไรเลยมาทำไมเนี่ย <laughs> ถ้าอย่างนั้นเนี่ยนะฮะเราสงสัยนะจะต้องทำ ที่ขุด fortune กันก่อนนั่นเองนะฮะดังนั้นแล้วเลเวลแค่นี้ไม่น่าพอแฮะสภาพนะ งั้นเดี๋ยวเราทำที่ขุด fortune กันก่อนนะฮะดังนั้นแล้วเดี๋ยวเรามาเสกอมเพียงอมเพียงกันนะคุณผู้ชมพร้อมไหมพร้อมแหละไม่พร้อมก็ต้องพร้อมนะฮะเดี๋ยวเรามาทำอ๋อจะขึ้นมาทำแมวอะไรล่ะยังไม่ได้ทำที่ขุดเลยโอเคทำที่ขุดออกมาอย่างนี้นะฮะอันนี้นะจะเป็นที่ขุดสำหรับ fortune นั่นเองนะเอาไว้ขุดแร่ตุบตับตุบตับกันแบบสนุกสนานสบายใจนั่นเองนะเอาได้ efficiency 4 ก็ถือว่าดีอยู่ ละมั้ง <laughs> ละมั้งอ่ะฟรึบ โอเค โอเค อันนี้ efficient อะไร efficiency 5 อุปกรณ์อะไรเลิศขนาดนี้เลิศกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว นะโอ้เพิ่งรู้ว่า diamond เราเก็บมาน้อยขนาดนี้เลยเนี่ยใช่เพิ่งรู้เพิ่งรู้ไงก็เพิ่งรู้ว่า <laughs> มี fortune ไหมเอ้ยมี fortune อยู่โอเค Depth Strider โอ้ยเสียดายอ่ะมี Depth Strider โอเคโอเคไม่เสียดายละงั้นนะฮะเดี๋ยวเรามาตีกันเลยนั่นเองนะตีเข้าไปอย่างนี้นะให้กลายเป็นที่ขุด fortune นะอ้ายเลเวลฉันหาย <laughs> เลเวลหายหมดเลย <laughs> ร้องไห้ได้ไหมแต่ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเรามาปั๊มเลเวลกันตรงนี้ก็ได้ตั้งแต่เล่น World นี้มานะคุณผู้ชมต้องบอกเลยว่ายังไม่เคยขุด แร่สีฟ้าอันนี้มาก่อนนะมันดูแบบแพรวๆวิบวับวิบวับใช่ปะเดี๋ยวนะเดี๋ยวแป๊บนึงจะทำให้วิบวับกว่านี้อีกนะเดี๋ยวกลับมา นี่เป็นไงวิบวับไหมโอ้วิบวับ คือ <laughs> ต้องบอกว่า คิดว่าตัวเองอะมี Resource Pack ถ้าคุณผู้ชมจำซีซั่น7ได้นะ ย้อนกลับไปไกลเลยแหละซีซั่น7ตอนนั้นอะเราเคยใช้Resource Pack Animation อ่ะมันก็จะวิบวับได้ มันก็จะเรืองแสงอะไรอย่างงี้นะ แต่ว่าตอนนี้ก็คือ Resource Pack นั้นหายไปแล้วนะ ก็เลย แกล้งๆแล้วกันนะฮะ เป็น Resource Pack อะไรก็ไม่รู้มาแทนอะไรอย่างงี้นะฮะ ก็นั่นแหละนะ เดี๋ยวเรากลับไปเป็น Resource Pack เดิมดีกว่าเนาะ น่าจะดูดีกว่าใช่ไหมเอ้ยแต่ diamond แบบนี้ก็สวยนะเอาจริงๆอันเนี้ย diamond อย่างนี้ก็สวยนะ เนื้อหมูก็สวยนะ เนื้อหมูมันคือเบคอนดีๆเลยอ่ะ น่ากินนะ ดังนั้นแล้วเดี๋ยวเราขุดในสภาพแบบนี้ก็ได้นะฮะ มาขุดกันถูกปะ ถูก ก็ถูกทำไมมันได้น้อยจัง เอาได้เยอะอยู่ได้เยอะอู้ชุบชุบ โอ้ รู้สึก มีออร่านะฮะ ได้ออร่ามาเลยทีเดียวนะ 37 เม็ด ถือว่าเพียงพอแล้วนะฮะ ทีนี้ก็คือ เฮ้ย ฉันดูแลไม่ออกเลย <laughs> กลับไปอันเดิมก่อนนะคุณผู้ชม กลับมาเป็นอันเดิมรู้สึกดูดีขึ้นเยอะนะ เมื่อกี้คือดูไม่รู้เรื่องเลยอะไรเป็นอะไร <laughs> สภาพที่สำคัญที่สุดเลยนะ ก็คืออันนี้นะฮะ กับอันนี้ อันนี้ถือว่าสำคัญที่สุดเลย เอามาทำไม เอามาทำไม โอ้ เสียดายไปเนี่ยเอ้ย เดี๋ยว เป็นอย่างนี้อีกแล้ว เดี๋ยวนะ โอเค โอเค เสียดาย diamond ปะเนี่ย เดี๋ยวเราจัดการแก้ไขเรื่องนี้กันสักครู่นะคุณผู้ชม เอาใหม่นะฮะ เอาใหม่ เอาใหม่ มันต้องอย่างนี้ โอ้ย เมื่อกี้คือแบบน่าเกลียดมากนะบอกเลย โอ้ย ไม่ไหว อ่ะ protection เหรอ กับอันนี้อะไร unbreaking เอา protection ดีกว่านะคะ การปกป้องตัวเองก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญนะ โอ้ มี thorns ด้วยนะ ก็ต้องบอกว่าดีระดับหนึ่งนะ ไม่เลเวล แหม เลเวลนะ เลเวล งั้นเดี๋ยวเราเอา diamond มาขุดเล่นอีกแล้วกันนะ เอามาขุดอีกนิดนึงเนาะ เพื่อปั๊มเลเวลแบบกระทันหันนั่นเองนะ เอารองเท้าเข้าไปนะฮะ ได้ กระจอกอ่ะ กระจอกยอมรับ มีอะไรที่ดีกว่านี้ไหม Unbreaking เหรอ หรือว่าเราทำชุดให้หมดเลยแล้วกันนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าอันไหนได้ดีที่สุดนะฮะ แล้วก็ตีอันนั้นแหละนะ ได้อุปกรณ์อะไรดีที่สุดก็ตี enchant อันนั้นนั่นเองนะฮะ อันนี้ aqua เหรอ มันก็จะแบบหายใจใต้น้ำได้ดีอะไรเงี้ย unbreaking โอ้โห ไม่ดีสักอันเลยนะ unbreaking ก็ได้ อ่ะ โอ้โห ขอบคุณมากๆ อุ้ย อันนี้ Depth Strider ดีนะฮะ เดี๋ยวเราต้องหาวิธีการปั๊มเลเวลให้ถึงเลเวล 30 นะฮะ ดังนั้นแล้ว มาคุณผู้ชม เราเปลี่ยนวิธีการปั๊มเลเวลแบบใหม่นะฮะ เวอร์ชันใหม่ gen ใหม่นะ แล้วก็ขุดกันแบบนี้นี่แหละฮะ มันวางไม่ขึ้นนะ อ้าวทำไมมันวางไม่ขึ้น อ๋อ มันเป็นบล็อกใหม่หรือเปล่า น่ารู้สึกน่าจะเป็นบล็อกใหม่อะไรเงี้ย มันไม่รู้จัก มันก็ไม่ทำ โอ้ งง เฮ้ย ปวดหัว <laughs> ปวดหัวจริงๆหมายถึงคุณผู้ชมแบบปวดหัวละเล่นอะไรเนี่ยฮะ <laughs> เล่นอะไรไม่รู้นะโอเคเพื่อที่จะเอา Fortune นี่มันต้องแบบลงทุนขนาดนี้เลยนะรู้สึกเลเวลฉันเสียดายมากนะ เดี๋ยวเรากลับไปแลกเหล็กกันต่อก็ได้นะฮะกลับไปสู่วิถีชาวบ้านนั่นเอง <laughs> วันนี้ต้องได้แหละนะอย่างน้อยตอนนี้เราก็ได้มาหนึ่งอุปกรณ์แล้วอ่ะให้ชุดเกราะเราดูดีนิดนึงอะไรอย่างงี้นะ <laughs> ฉันดูดีแล้วใช่ปะดูดีดูดีดูดีฮ่าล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 าอะไรอย่างงี้นะ ดูดีขึ้นมานิดนึงอะไรอย่างงี้นะฮะ <laughs> ดูมีฐานะนิดนึง <laughs> ไม่เยอะนิดนึงโอเคเดี๋ยวเราไปแลกของกันต่อแล้วกันนะปั๊มเลเวลกันไปก่อนคุณผู้ชม มันกำลังจะนอนแล้วคุณผู้ชมเราก็มาขัดขวางการนอนมันอีกแล้วนั่นเองนะรู้สึกเป็นคนดีอ่ะใช่ปะเป็นคนดีกว่านี้หาไม่ได้อีกแล้วนะมาขัดขวางการนอนนี่เป็นเรื่องที่แบบ <laughs> ถ้าเป็นเราก็รู้สึกโกรธแค้นเหมือนกันนะเอาจริงๆ <laughs> เฮ้ยแต่แลกเหล็กก็คือได้เร็วนะใช่ปะโอ้ดูดิเหล็กแบบอุ้ยเลเวลแบบกระจายไอ้พวกนี้ไม่มีฮะเสียดายไอ้พวกนี้ไม่มีไอ้มันตันแล้วอ่ะ ต้องรอวันต่อไปแล้วเหรอ โอ้โหแล้วแต่ละอย่างก็คือแลกไปเพื่ออะไร <laughs> แต่ละอย่างคือแลกไปเพื่ออะไรฮะ นั่นแหละก็งงอยู่ว่าแลกไปเพื่ออะไรแลกไอ้พวกนี้แล้วกันทิ้งนะฮะเอาเลเวลไม่ใช่อะไรหรอกเอาเลเวลนะ <laughs> แลกเพื่อเอาเลเวลนะทิ้ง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  โอเคนะฮะแต่ว่า ในส่วนของวันนี้ก็พอเพียงไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนื่องจากว่าตอนนี้วิลเลเจอร์ก็นอนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วก็รู้สึกว่ารายการของเราก็จะหมดเวลาแล้วนะฮะเดี๋ยวเอาว่าเป็นว่า ในสัปดาห์หน้านะฮะกลับมาติดตามกันต่อนะฮะสำหรับการทำชุดเกราะดีๆนะฮะแล้วก็น่าจะเริ่มต้นการประจนภัยไปนิดนึงอะไรอย่างงี้นั่นเองนะเดี๋ยวเราจะติดตามกันได้ใหม่ใน EP หน้านั่นเองนะสำหรับ EP นี้ลาไปก่อนพบกันใหม่สวัสดีครับ